สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มเลขห้องแบกคนดู EP ที่ 1 จะแบกขึ้นหรือแบกลง อันนี้ก็ให้ทุกคนมาดูกันได้เลย เพราะว่าคลิปนี้พี่ก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแรกของวันด้วยไง ประเด็นคือ ผมต้องใส่ให้สุดแล้วมาให้สุด ถ้าทุกคนพร้อมดูแล้วเราก็มากดสุ่มเลขห้องกันเลย 4 3 5 9 6 3 8 ไม่เจอเลย เดี๋ยวเอาใหม่ครับ ลองใหม่ 3564970 ไม่เจออีก เอาใหม่ 8213281 เฮ้ยทุกคนสุดท้ายก็เจอแล้วว่ะ โอ้โห ตี้นี้อย่างตึงเลย เข้ามาก็มีแต่แหลงแดงกัน มาดูกันว่าแหลงแกนจะแบกคนอื่นได้ไหมเกมเนี้ย เย้เข้ามาก็กดเลย ยังไม่ถามกันเลยว่าจะเล่นหรือเปล่า <laughs> ไม่ถามพี่ก็เล่นอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าพี่มาแบกทุกคนไง
แหล่งแกนแหล่งแกนว่ะ
ทุกคนได้ยินอะไรกันบ้างไหมไอ้เสื้อสีล้ำนักแข่งอะมาทักทายพี่ด้วย อย่างเอาเลย ขออนุญาตแอคหน่อยแล้วกัน นี่เป็นไง แบ่งแกนเหรอ แบ่งแกนขอแอคหน่อยแล้วกัน เซตโล ตัดภาพไปตอนที่โดดร่มเลย เกมนี้พี่ก็จะลงสีนะครับ เพราะว่ามันไม่น่าจะมีตัว ลงมาเราก็หันซ้ายหันขวาว่าจะมีตัวกันบ้างไหมเฮ้ยลงมาก็ได้ปืนดีเลย เดี๋ยววนหาคนแป๊บเฮ้ย เจอ2ตัวเลย มาครับทุกคนตายไม่รอดครับน้องอย่างนี้ตายเรียบร้อยครับ อีกตัวกำลังวิ่งหนีไปไหนครับน้องตายไม่รอดครับน้อง เฮ้ยเพื่อนเรากำลังยิงศัตรูอยู่ไปแจมหน่อยครับแจมหน่อยต้องรัดคิวครับรัดคิวเฮ้ยข้างบนครับโอ้โหยิงไม่ทันเลยมันราวก่อนซะแล้ว โอ้ไล่ไม่เป็นไรเราได้ตั้ง2คิวแล้ว
Double kill.
เราไม่ต้องเป็นห่วงกับเกมเนี้ยเราบวกเยอะอยู่แล้วเกมแรกของวันด้วยไง ขอฟาร์มของแป๊บตัดภาพไปตอนที่ฟาร์มของเสร็จแล้วเลย วิ่งลงมากำลังจะตกเข่าตายเพราะเข่าไม่รักเฮ้ยข้างล่างมีตัว สวยราวหนึ่งครับน้องเกมนี้ก็จัดมา3คิวเลยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับ
Triple kill.
ขอฟาร์มของแป๊บนึงอุ้ยไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเปิดกล่องก็ได้อุ้ยเพื่อนเราเปิดไปแล้วเราได้ยาใหญ่ด้วย ยาร้อยเลย ยาร้อยแต่ร้อยเปอร์ ลงมาก็หาเซ็กคนแถวนี้ก่อน อุ้ย อ้าวเพื่อนเราหนึ่งแล้วอุ้ยข้างล่างมีตัว ไม่รอดครับอย่างเนี้ยเรียบร้อยเลยราคาอัพ2ด้วย
Quadra kill.
หนีไปไหนก็ไม่รอดหรอกครับ เดี๋ยววนหาฟาร์มของแป๊บเดี๋ยวก็ไปสู้เพื่อนก่อน อุ้ยรู้สึกว่าจะมีรถมานะครับทุกคนเฮ้ยรถกระบะด้วย กระบะซิ่งนี่หว่าอย่างนี้ก็ใส่เลย จะหนีหรือไม่หนีจะหนีหรือมาอุ้ยมันมาใส่เราด้วยว่ะไอเนี้ยมันตึงแปลกๆนะอุ้ยเดินหัว1 เมตร136ตาลาวครับน้องลาวครับ ลาวแล้ว ไม่เห็นจะตึงตรงไหนเด มีรถแลมโบมาด้วยสงสัยมันน่าจะไปดึงเพื่อนมัน มาดูกันว่ามันจะจอดแถวไหนกันบ้าง <coughs> อุ้ยมันไปจอดตรงบ้านฟาร์มกันว่ะ เดี๋ยวพี่วิ่งไปใส่เลยอย่างเนี้ย เฮ้ยมันน่าจะยิงเพื่อนพี่นั่นไงมันยิงเพื่อนพี่จริงด้วย หัวแตกครับน้องไม่รอด เรียบร้อยครับ ยืนทำไมเหรอน้องตั้งไอ้วอลไม่ดูคนเลยนะพี่มาข้างหลังครับน้อง เดี๋ยวพี่ขอพามของแป๊บ สกาอัพ3ด้วย อุ้ยสองควงว่ะ สวยครับของครบเลย ของฟูด พี่ก็จะขับรถไล่ยิงคนกันเลยอุ้ยเพื่อนเราแล้วว่ะเดี๋ยวเราวนไปซุปเพื่อนเราแป๊บ ไปซุปตรงตู้เลยละกัน ลงไปข้างล่างเลยอย่างเนี้ย ลงไปข้างล่างตู้ซุปมันน่าจะมีตัวผมว่า มีตัวเยอะแน่นอนอย่างเนี้ย ลงมาก็เจอรถเหมือนกันเลยเฮ้ยมอเตอร์ไซค์ว่ะอย่างเงี้ยต้องจอดใส่ละ นี่ให้แม็กเดียวเลย2 นัดพอ อุ้ยข้างหลังยิง เดี๋ยวขอซุปเพื่อนแป๊บ ซุปเพื่อนก่อนซุปเพื่อนก่อน เฮ้ยมันลันใส่ป่ะอุ้ยไม่ใส่รถวิฟูดมา ตายครับน้องอย่างนี้ไม่รอดครับไม่รอดไม่รอดตาย เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งไอ้บอลขาว อุ้ยรถดัมโบข้างหลังมา ข้างหลังมามีรถด้วย เดี๋ยวใส่กับไอ้ข้างหลังก่อน จ้าเอ๋หลบตรงไหนกันเนี่ยอ้าวมันอยู่ตรงไหนวะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละอุ้ยข้างหน้าเราเดไอ้เหี้ยโอ้ตายโอ้พี่ตายเลยโอ้มันยิงหัวพี่โหลดมันก็ไม่ตึงอะไรหรอกโอ้พี่ฟาดเองเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวให้เพื่อนเราซุป เราก็เก็บของเดิมเราเลยอุ้ยของยังครบอยู่ ของเรายังครบอยู่กราฟ3ก็ยังอยู่ เกาะ3หมวก3ก็ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ก็เหมือนไม่อยู่อ่ะมันฟังหมดแล้ว สวยได้เกาะ3ใหม่เดี๋ยวฟาร์มของแป๊บตัดไปตอนเจอคนเลย อุ้ยรู้สึกว่าข้างบนบ้านแอลจะมีตัวนะครับทุกคนมีเพื่อน mark อันสีแดงด้วย เฮ้ยมันน่าจะอยู่บ้าน แอลนี่แหละชั้นบนชั้น2เดี๋ยวพี่เอาขึ้นไปเลย กระโดดปาดซ้ายปาดขวาดิ <laughs> พูดผิดกระโดดปาดขวามา ตายเลยอุ้ยข้างบนมีตัว อุ้ยเหิน เหมาหล่อนเหมาหล่อน <laughs> เหมาหล่อนก็เหี้ยละเล่นในมือถือ <laughs> เล่นในมือถือบอกว่าเหมาหล่อนอันนี้ก็งง ใส่ซ้ำก่อนสวย ได้10 คิวแล้วทุกคน เกมนี้เอาจัดเลย จัดมาตั้ง10 คิวเลย เดี๋ยวลงไปช่วยเพื่อนข้างล่างก่อน ตรงเพื่อนเรามันมีตัว โซนแม่งหนีเป็นไงลูกซองโหลดสับนี่ เราดิ เป็นไงอุ้ยข้างล่างมีตัว สวยอุ้ยเครื่องแดกเครื่องแดกสวยลาวเสยสกาอย่างแรงเด เดี๋ยวขอฟาร์มของแป๊บนึง อุ้ยของอย่างฟูเลย ของโคตรฟูอ่ะไอหมอเนี่ย อุ้ยขึ้นรถผิด เดี๋ยวไปดูของไอตัวข้างล่าง มาครับทุกคนตรงเพื่อนเรามีตัวไหวไหม ไหวไหมอุ้ยโดน25สวย ไหวเสยนึกว่าจะไม่ไหว <laughs> ให้ไหวก็เฮี้ยแล้ว <laughs> เพื่อนเราตึงจัด เฮ้ยข้างหน้ามีตัว เรียบร้อยครับน้องไม่รอดหัวแตกครับน้องให้ไป3 เม็ดเลย หัวแตกเลย เหลืออีก1ตัวครับไม่รู้อยู่ตรงไหน ตรงเพื่อนเราน่าจะเจอตัวแล้ว น่าจะใส่นั่นไงเจอจริงด้วย ไหวเป้าไหวเป้า สวยครับไหวเสย ได้ที่1ด้วยเกมแรกของวันด้วยไง มาดูกันว่าใครจะแบกใคร อุ้ย พี่ได้ท็อป1เสยพี่ได้ MVP ว่ะพี่แบกทุกคนบวก48 13 คิว damage 4,722 แต้ม ถ้าทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยล่ะเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยในการทำคลิปต่อไป ถ้าใครอยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรก็บอกได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำให้